สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ชาวสวนยุคใหม่จะพาพี่น้องมาเยี่ยมชมสวนทุเรียนนะครับแล้วก็มีสวนเงาะนำนะครับ ทุเรียนนี่อายุ10กว่าปีครับผม เป็นสวนของพ่อ มานิตศิริคำนะครับพิกัดตรงนี้ก็อยู่บ้านโนนปลาเล่าตำบลยางนะครับอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับพี่น้องครับ นี่เป็นแปลงของพ่อมานิตพ่อเพิ่นมีอีกแปลงหนึ่งที่ปลูกไว้อายุ 30 ปีแล้วครับทุเรียน 30 ปีต้นแบบใหญ่เลยครับพี่น้องผมไปเห็นมาแล้วครับ แล้วก็แปลงของพ่อเพิ่นได้เป็นศูนย์เรียนรู้อีกต่างหากนะครับศูนย์เรียนรู้สวนทุเรียนไม้ผลแปลงใหญ่อำเภอน้ำยืนบ่ครับพ่อครับ นี่อันนี้พ่อมานิตเจ้าของสวนนะครับพ่อมานิตสวัสดีครับผม
ครับดีครับ
ครับเป็นยังไงครับพ่อปลูกทุเรียนประสบการณ์10 ปี
โอ้ก็ได้ประสบการณ์เยอะครับ
ครับผม
มากมายเลยประสบการณ์ แต่ว่ามันสิบอกยากนะครับ บอกยากเพราะว่า ถ้าคนบ่จำเอาอีหลีมันก็เฮ็ดยากอยู่ครับ แต่ว่าต้นน้อย ปลูกใหม่มันเฮ็ดง่ายอยู่ครับ ปลูกใหม่
ครับ
ใส่ปุ๋ย
เดอะ
ฉีดยาฆ่าแมลงธรรมดาก็ ไปงามแล้วครับถ้าบ่มีโรคมากก็
ครับ
มาแต่นำต้นมันนะครับต้นกล้ามัน
อ๋อต้นกล้ามันสิมีเชื้อราติดมานำบางเทื่อ
แม่นครับแม่นครับ เป็นบางต้น
ครับ
แต่ว่าเลือกหาเลือกที่มัน ต้นดีๆมันก็บ่ค่อยมีปัญหานะ
ครับอ๋อถ้าปลูกใหม่ๆนี่มีโอกาสที่เชื้อราจะติดมานำต้นพันธุ์ก็มีนำ
ต้น แม่นครับ มีโอกาสครับ
ครับ เขาถึงว่าให้เลือกต้นพันธุ์ให้เลือกหม้องหาซื้อต้นพันธุ์ดีๆ
แม่นครับ แม่นครับ
ครับผมที่ไว้ใจได้นะครับเนาะ
แม่นครับที่ไว้ใจ
ครับ
กับพวกกาต้นนั่นแหละครับ ปัญหามัน
ครับ โอ้ของพ่อมีสวนทุเรียนอีก30 ปีพร้อม
มีครับ
เดี๋ยวนี้กำลังเฮ็ดทั้งหมดอยู่สามแปลง
ครับสามแปลงนะครับเดี๋ยว
ครับถ้าบัดนี้เปรียบเทียบบักเงาะกับทุเรียนนี่ปลูกอันใดมันดีกว่ากันครับพ่อครับ
อันคือเดียวนี่ก็ว่ามันบักทุเรียนแล้วครับ <laughs> แม่นครับครับได้ราคาดีมันก็
ทุเรียนดีกว่า ครับพ่อ
ถามว่าเฮ็ดง่ายบ่มันก็เฮ็ดยากก็เปรียบกับเทียบกับเงาะมันก็บักเงาะเฮ็ดง่าย
บักเงาะมันแข็งแรง
แม่นครับ แต่ว่ามันหัก ยามบัดนี้มาการได้ผลผลิตมันบ่สู้สวนบักทุเรียนบ่ได้นะครับ
โอ้ครับครับดูแลง่ายก็จริงอยู่บักเงาะแต่ว่าผลผลิตสู้ทุเรียนบ่ได้
แม่นครับ สู้ทุเรียนบ่ได้ครับ
ราคาแพงกว่าโลละ
ครับต้นต้นต่อต้นมันก็สู้กันบ่ได้นะ
โอ้ต่างกันหลายบ่ครับต้นต่อต้นนี่
แม่นต่างกันหลายแล้วครับ
<laughs> นะครับเดี๋ยวรบกวนพ่อพาย่างเบิ่งรอบสวนได้บ่ครับผม
ครับครับ
จักไร่ครับพ่อครับทั้งหมด
ที่นี่8 ไร่นะครับ
8 ไร่
เงาะนี่24
เงาะ4 ไร่
ครับ
ทุเรียนเท่าใดครับ
เรียนนี่ประมาณ ก็สี่คือกันนี่ล่ะ
โอ้อย่างละสี่
เพราะว่ามัน8 ไร่ก็กว่าๆนะ
ครับอ๋อเอ้าพ่อคือเฮ็ดระบบน้ำแบบนี้ครับตัวนี้
ตัวนี้เฮ็ด แบบ จั่งใดล่ะว่ามัน มินิสปริงเกอร์นะครับตะกี้ใส่หัว
โอ้
เหวี่ยงครับ มัน เอาไปมามันหลายน้ำมันเปิดแห้งขึ้นน้ำมันไหลหนีมันบ่ซึมลงบ่ค่อย้ซึมลงนะครับ
โอ ตัวนี้มันน้ำมันออกค่อยแล้วมันซึมลงดินมากกว่า
แม่นครับมันซึมลงดิน
ครับตัวนั้นมันให้น้ำหลายแล้วมันไหลหนีแหน่
แม่นครับ
ซึมลงดินหน่อย
ครับผม
ครับบัดที่นี้ประสบการณ์พ่อเฮ็ดสวนทุเรียนมา30ปีตะกี้ผมได้ยินข่าวว่าบักทุเรียนนี่โลละ10บาทอีหลีบ่ครับ
แม่นครับ
โอ้โห
10 บาทแล้วครับ
โลละ10บาทเดี๋ยวนี้โลตกโลละเท่าใดครับ
เดี๋ยวนี้มันก็โอ้ยเฉลี่ยโลละ100แล้วครับบ่100ก็80นะครับ 80 90แม่นครับ 80ขึ้นนะครับ
80 ขึ้น โอ้โห ครับโอ้สวนทุเรียนนี่80ขึ้นเลยจากตะกี้โลละ10บาท
แม่นครับ
เพิ่มขึ้นแบบหลายเลย
เพิ่มขึ้นหลายแล้วครับ
ครับบัดนี้มีโอกาสบ่ครับที่ราคามันสิตกลงนี่
มันก็มีอยู่ครับเพราะว่าแนวโน้มมันก็ คนก็ปลูกหลายนะครับ
ครับ
ปลูกหลายบัดมันก็ถามว่าแนวโน้มมันสิ
ออกพร้อมกัน
มีลงบ่มันก็ลงอยู่ครับบางทีมันก็ตายไปนำตัวนี้มันก็50-50นะครับ
ครับ ครับ
มันเฮ็ดยากแน่
ครับเอ้าถ้า
เพราะว่าเชื้อโรคมันหลายนำ
เชื้อโรคหลาย
แม่นครับ
ถ้าทุเรียนมันราคาตกไปอยู่ที่โลละประมาณ30บาทนี่เราสิเห็นกำไรเห็นอิหยังนำมันอยู่บ่ครับ
ถ้า30 บาทมันก็ยังอยู่ได้อยู่นะครับ
ครับ
แต่ประเภททุเรียนเด้ถ้าเขาซื้อเด้
ครับโอ้
ถ้านอกจากสิว่า30 บาทเขาบ่ซื้อน่ะจังสิว่ากันไปอีกอย่างนะครับ
ฮ้วย เป็นไปได้พร้อมบ่ครับเขาบ่ซื้อ
มันก็หลายมันก็สิซื้อยากนะครับหาพ่อค้านี่ซื้อยาก
โอ้ ครับครับ
บอกง่ายๆ
ครับ พ่อค้ารับซื้อก็สิยากยากก็เป็นไปได้เนาะพ่อเนาะ
แม่นครับเป็นไปได้เพราะว่ามันถ้ามันของส่วนหลายมันเขาก็ดึงเกม
ครับ
ของ
อืม
ลูกค้าไผลูกค้ามันจังซี่นะครับ
มันสิเป็นแนวนั้น
แม่นครับ
ครับผมบัดทีนี้แต่กี้ราคา10บาทต่อกิโลนี่พ่อเห็นกำไรอยู่บ่ครับปลูกทุเรียนนี่
ก็ได้เห็นแล้วครับมันก็บ่ได้ลงทุนหลายปานนี้นะครับ
เอ้า โอ้แต่กี้ลงทุนน้อย
แม่นครับลงทุนบ่หลายปี
ครับ
เดี๋ยวนี้มันลงทุนหลาย
ครับผม
เพราะว่ามัน พวกยาพวกหยังเราก็ใช้เพิ่มขึ้นนะครับ
เพิ่มขึ้นแต่ว่าแต่กี้มันบ่ค่อยมีบ่ครับโรคพวกยา
แม่น แม่นครับแต่กี้โลมันก็บ่ค่อยหลายนะ
อืมแต่กี้โลละ10บาทก็เห็นกำไรแล้ว
แม่นครับ
โอ้โฮ ครับผมบัดทีนี้คันมันตกลงมาอีกโลละ20จั่งซี้อยู่ได้อยู่บ่ครับพ่อสวนทุเรียน
ตัวนี้ก็ยังอยู่ได้อยู่เด้ครับ
บ่ครับ
ประเภททุเรียนเด้ครับ
เอ้ามัน ปานนั้นบ่ครับพ่อ
ครับมันเพราะว่ามันก็ยามเก็บผลผลิตมันก็เก็บง่ายนะครับเก็บคราวเดียวมันก็
อืม หน่วย
ได้
ครับเก็บบ่กี่หน่วยเก็บเป็นหน่วยเป็นหน่วยเลย
แม่นครับ
บ่คือบักเงาะบักเงาะต้องบิดแล้วเก็บแล้วเก็บอีก
บักเงาะเก็บแล้วเก็บอีกครับต่อต้น อันนี้เก็บได้แค่2
โอ้
มีดเท่านั้นก็จบแล้วครับ
ครับ
สอง ตัดสองเทื่อ
อืม ครับครับเก็บแป๊บเดียว
แม่นครับ
ครับผม นี่เลยครับ แต่ว่าเรื่องแนวโน้มนี่มีโอกาสอยู่แม่นบ่ครับพ่อครับ
ก็มีนี่มีอยู่ครับมันก็ อีกยัง50-50อยู่นะครับ
ครับ
เพราะว่าคือปลูกคือผมเอาเบี้ยมาเนาะ คือ2 ปีที่ผ่านมา ปีละ ห่วย 500-600 ต้นบ่ได้เอามาก็ถามเขา
โอ
เขาก็ตายเบิด
้
นี่แหละครับ มันยากนำตัวนี้ล่ะ
มันตายเบิดแนวใดครับ
แม่นเขาปลูกมันตายเบิดเลยนะครับ
ปลูกดูแลยาก
มันบ่ ครับ มัน
อืม
ดูแลยากแน่
ครับ เดี๋ยวนี้พ่อปลูกใหม่ก็มีอยู่
ของผมปลูกใหม่ก็มีครับ15 ไร่อยู่
โอ้15ไร่บ่ย้านราคามันตกบ่ครับพ่อครับ
ตัวนี้ก็บ่ย้านเนาะครับ <laughs>
<laughs> บ่ย้านเพราะว่าเดี๋ยวนี้เห็นคักแล้วแม่นบ่ครับ
แม่น แม่นครับเดี๋ยวนี้ก็แล้วแต่ผู้ใดสิเฮ็ดได้นะครับ
อืม ครับผม
ตัวนี้แล้วแต่ไผสิเฮ็ดได้
ครับบัดนี้พ่อปลูกจั่งใดคือบ่ตายครับ ผู้อื่นเขาคือปลูกตายครับพ่อครับ
ตัวนี้มันก็จักสิว่าอยู่กับผู้ดูแลนะครับ
ครับ เริ่มตั้งแต่การปลูกเลยนี่การเตรียมแปลงนี่เราต้องเฮ็ดจั่งใดก่อนอยู่บ่ครับก่อนสิเอาทุเรียนมาลง
โอ้มันต้องก็บ่ได้มีอิหยังเลยครับ ผมก็ขุดหลุม
ขุดหลุมปลูกเลย
ปลูกซื่อๆแม่นครับ
ครับบ่ได้ยกโคกยกหยังบ่ครับพ่อครับ
บ่ ครับปลูกเป็นปกตินี่แหละ
ปลูกเลยนะครับ คือจั่งจั่งซี้ก็บ่เป็นโคกเป็นหยังเนาะพ่อเนาะ
บ่ครับอันนี้เพียงแต่ไถกบขึ้นมาหน่อยหนึ่งซื่อๆ
อ๋อครับไถพลิกดินบ่ครับ
แม่นไถกบคู่มันเนี่ยกบคูนเหงามันซื่อ้ๆแล้วมันก็เป็นร่องมันเป็นคู่เลย
โอ ครับครับไถพรวนดินขึ้นมา ครับ ขุดหลุมแล้วก็ปลูกเลย
แม่นครับ
รองก้นบ่ครับ
ร่องแต่ขี้งัวแหล้วครับ
โอ้ขี้งัวรองนำก็ได้
แม่นครับ
โอ
บ่หลาย้
ครับครับบัดทีนี้สวนพ่อปลูกใหม่เดี๋ยวนี้นี่พ่อให้ปุ๋ยฉีดทางใบให้จั่งใดครับ
ก็เห็นมันสิละลาแหน่แล้วครับก็ให้ปุ๋ยแหน่สินะ
ครับยามรู้สึกว่ามันอยากได้ปุ๋ย
ปุ๋ย แม่นครับก็ฉีดปุ๋ยเกล็ดแหน่ฮอร์โมนแหน่ปกตินี่แหละตามที่เคยดูแลรักษานี่แหละครับ
ครับ ครับ ครับผม ปุ๋ยเกล็ดแหน่ฮอร์โมนแหน่
แม่นครับ
โอ
ผสมผ้สานกัน
ครับ บัดนี้มีปีใดบ่ครับพ่อที่พ่อได้รับผลกระทบหนักๆเลยที่เฮ็ดมาหลายสิบปีนี่ครับ
โอ้ก็มีครับมีเกือบคุปีนั่นล่ะแต่ว่ามันหักลงบ่เบิดคือปีวาง2 ปีมันก็มีฝนนะครับมีพายุฤดูร้อนนี่แหละเข้ามา
ครับ
มันก็ห่วยหล่นไปบ่แม่นอันเป็นหน่วยใหญ่ก็ตีเป็นคือสวนนี่ก็แม่น3-4 ตันอยู่บ่
โอ้เหี่ยถิ้ม
แม่นครับตัดได้แค่
3-4ตันก็หลายแสนเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับนี่ก็เป็นแค่มันเหลือก็แค่ตันกว่าๆเท่านั้นแหละครับ
บ่ครับ
แม่น
ป๊าดเหี่ยถิ้มกลายครึ่งเลย
แม่นครับ
เกินครึ่งเลยตัวนี้ครับป๊าด
คืออยู่ไร่พู้นก็ปีต้นตัวมันหักก็ห่วยเหี่ยไปแม่น3 ตัน4 ตันคือกันบ่ครับ
บ่ครับ
แม่นครับบ่แม่นเนาะได้อันนี้เนาะ
อืมบ่หลุบบ่ครับบัดนี้มันเหี่ยปานนั้น
มันก็ถามว่าลุบอยู่นะครับแต่ว่ามันก็มวนอยู่ในต้นมันก็ยังมีอยู่นะครับแต่ต้นนั้นล่ะเป็นที่ได้
โอ้ ยังได้อยู่
อันนั้นได้ทุนมันได้กำไรแหน่เล็กน้อยจังซี้
โอ้ ครับครับก็บ่เชิงว่าขาดทุนขาดหยังไปเลย
แม่นครับ
ครับผม ทุเรียนมันได้ปานนั้นบ่พ่อ
ก็พอได้อยู่ครับ
ครับ คันผมสิปลูกใหม่นี่เป็นตาปลูกบ่ครับนี่
ก็เฮ็ด มันก็ถามว่าแนะนำให้ปลูกได้บ่ปลูกได้นะครับ ก็พอปลูกลองเบิ่งนะครับ
ครับ
<laughs>
ปลูกลองเบิ่งนะครับเนาะ
แม่น
นะครับผม
อย่าให้เขาตัวได้
ครับ
ลองเบิ่ง
อย่าให้เขาตัวได้
<laughs> พอเฮ็ดก็เฮ็ดไปเบิ่ง
<laughs> ครับสิบปากเล่าไม่เท่าตาเห็นบ่ครับ
ได้ แม่นครับ
อืมครับผม
กับประสบการณ์ก็ ถามว่าผมมีประสบการณ์ก็มีแน่อยู่นะครับลางเทื่อก็ประสบการณ์ก็พลาดคือกันนะครับ
ครับก็ยังพลาดได้
<laughs> แม่นครับ
โอ้ครับผม
มัน อากาศมันบ่อยู่คงที่นะครับ
อืมมันพลาดนำสิ่งที่มันควบคุมบ่ได้จั่งซี้บ่ครับ
แม่นครับ
โอ้ครับครับบัดนี้ปัญหาพ่อเจอปัญหาหนักๆจักเทื่อบ่ครับในการเฮ็ดมานี่ ในพวกเรื่องต้นตายต้นเจอโรคเจอหยังจั่งซี้แมลงเข้าจั่งซี้มีอยู่บ่ครับ
มีแหล้วครับ
หนักบ่ครับ
เพลี้ยแหล้วครับ
โอ้เพลี้ยเลย
มันจนยาเอาบ่อยู่ครับ
ยาเอาบ่อยู่
แม่น
มันดื้อยาบ่ครับ
ดื้อยาครับ
โอ
พู้นล่ะหว่าง
้
ปีสองปีล่ะผ่านมา3 ปีล่ะผ่านมา เอาบ่อยู่
ครับ เอาบ่อยู่เลย
แม่นครับ
อืมบัดนี้เฮ็ดจั่งใดครับ
ก็ปล่อยแล้วครับก็ฉีดไปเรื่อยๆมันก็มันจะ
รักษาตามกำลัง
แม่นครับมันก็จนเก็บเกี่ยวแต่ว่ามันก็ดีแต่ว่าพวกพ่อค้ามาซื้อนำเท่านั้นล่ะครับ
ครับ
เพลี้ยหอยเพลี้ยแป้งโอบหน่วยเอาบ่อยู่นะครับ
โอ้
หลายคือกันแต่ว่าเขาซื้อในราคาต่ำนะครับ
ครับมันก็ตกลง
แม่นครับราคาตก
ตกลงมา ครับ
จริงราคามันก็บ่ตกดอกแต่ว่ามันเฮ็ด เพลี้ยระบาด
ครับ เพลี้ยระบาด
แม่นครับพวกเพลี้ยหอยเพลี้ยแป้งเพลี้ยจักจั่นแม่นเบิดนะครับ
อืม ครับเพลี้ยรุมโทรมเลยบ่ครับ
แม่นครับ
บัดนี้มันหายเองบ่ครับพ่อ
มันก็ ตัดไปแล้ววิปีมันก็ ฝนมาล้างมาหยังแหน่มันก็
โอ
หับหายไปนะครับ
้ ครับหายไปนำฝน
ปีใหม่แม่นครับปีใหม่ก็
ครับ
เริ่มใหม่นะครับ
ครับบัดนี้ยังเจออีกอยู่บ่ครับพ่อครับ
ก็มีแหน่อยู่ครับมันก็รู้วิธีของมันแล้วก็ ค่อยไปนะครับบัด
ครับ อืมรู้วิธีแล้วอ่านเกมออกแล้ว
แม่นครับ ครับ
ครับผม
รู้วิธีมันสิลงหน้านั้นหน้านี้ก็คือเรา
โอ้เรารู้แล้วเราอ่านเกมแล้วเราดักเลย
ครับเราก็ซื้อยามา ฉีดมันมันก็จั่งอยู่นะครับ
ครับ
ก็บ่อยู่ถือว่าบ่อยู่ก็ฉีดไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ที่มันเกิดมาก็จั่งเอาตัวนั้นตัวนี้มาใส่นะครับ
ครับ
ยาก็บ่
กันไว้ดีกว่าแก้
เซาขาด แม่นครับ
แย่แล้วเดี๋ยวจะแก้ไม่ไหว
<laughs>
<laughs> นะครับเรื่องโรคเชื้อราเชื้อหยังนี่มีหลายบ่ครับพ่อครับ
มีอยู่ครับมีอยู่ครับก็ฉีดครับก็ฉีด
ก็มีแหน่เป็นสิ่งที่ต้องเจอเนาะครับเนาะ
แม่น
สิ่งที่ต้องเจอ
เจอปัญหาทุกปีแหละครับเชื้อรานี่ก็ต้องฉีดเอาตามที่มันเป็น
ครับ
ราก็คือราอิหยังก็แล้วแต่นำการค้านะครับเขาจัดให้อยู่ดอก
โอ้ครับครับ
พวก
คือว่าไปปรึกษาเลยเพิ่นสิจัดให้จั่งซี้บ่ครับ
แม่นครับเราก็สิ้รู้เดี๋ยวตัวนั้นตัวนี้นะครับ
โอ ครับผม นี่นะครับมื้อนี้พามาเยี่ยมชมสวนทุเรียนนะครับผม10 ปี
ตามโลดครับ
นะครับ ตายมีตายจักเทื่อบ่ครับพ่อ
มีคือกันครับ
มีตายคือกัน
มีครับ
ครับตายดู๋บ่ครับ
มี ต้นลางปีก็ต้นหนึ่งปีนี้ก็ต้นหนึ่งแล้วอยู่ ตายก็เอาปลูกแซมไว้
10 ปีก็ยังตายอยู่
ตายครับ
โอ้ ครับตายนำหยังครับพ่อ
ตายโรคนี่แหละครับ
เป็นโรค
โรคแม่นลางเทื่อกับหนอนลงมัน รอบ
ครับ
มันเจาะรอบต้นมันก็เชื้อโรคเขามันก็ตายนะครับ
โอ้หนอนด้วงเข้าไปเจาะ
แม่นครับ
เชื้อราเขาซ้ำ
แม่นครับมันก็สิเป็นปัญหาใหญ่ครับนี่ต้นนี้ก็ปลูกตัวแทนใหม่เด้นี่
ตายเลยกูบ่กลับเลย โอ้ต้นนี่เบิ่งทรงต้นกำลัง6-7 ปีบ่ครับนี่
4-6 ปีนี่ละคือสิอยู่ประมาณนี้ละ
โอ้ครับครับ โอ้จำพ่อเบิ่งต้นน้อยกว่าหมู่นะครับเนาะอันนี้เพิ่งปลูกแซมคือกัน
นี่ต้นนี้ ครับ ต้นนี้ปลูกแซมคือกัน
ครับผม
อันต้นหนึ่งมันปลูกคู่อยู่
ครับ
ต้นหนึ่งมันสิ้บ่ตายแต่ว่ามันปลูกคู่แทนเลย
โอ ครับ
ขวมอยู่นะครับ
ก็ได้ปลูกแซมนำเรื่อยๆนะครับเนาะ
แม่นครับตัวนั้นตายก็ปลูกแซมนะครับ
ครับบัดทีนี้คุ้มบ่ครับในการเฮ็ดสวนทุเรียนนี่พ่อ
ก็คุ้มอยู่ได้ล่ะครับบัดยามมันราคามันได้ดี
ครับ
ยามมันมีราคายามปีมีราคานะครับ
ถือว่า ครับ
อันปีบ่มีราคามันก็ได้แหน่ก็บ่ได้หลายจังซี่นะครับ
ครับ อืมเอ้าคันบ่มีราคานี่ราคามันตกลงไปเท่าใดครับพ่อครับ
มันคือแตะกี้ ห่วย10 บาทก็ว่าแม่น อยู่ยากแล้วครับ
บ่คันมันตกไป 10
แม่นเดี๋ยวนี้นะครับเว้าในยุคเดียวนี้
อืมเพราะว่าต้นทุนเดี๋ยวนี้มันสูงขึ้น
ต้นทุนหลายนะครับ
โอ้ครับครับคัน10 บาทนี่ก็อยู่ยากเลยแม่นบ่ครับ
แม่นครับมันต้นทุนมันหลาย
ครับผมมื้อนี้พามาเยี่ยมชมสวนทุเรียน10ไร่นะครับ ไอ้10 ปีนะครับ4ไร่10 ปีครับ แล้วก็ทางพู้นก็เป็นสวนบักเงาะครับพี่น้องครับกำลังเปิดน้ำให้อยู่พู้นเดี๋ยวผมพา
ตาย
เดี๋ยว
เงาะกำลังออกคือกันนั่นแหละ
ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตย่างไปเบิ่งบักเงาะแหน่เด้อครับพ่อครับคู่ไว้นะครับ
มันปลูก
คู่ ปลูกคู่เอาไว้โอ้นี่ครับเป็นดอกทั้งสองเลย โอ้ดอกแบบงามครับอีกต้นหน่อย นี่ครับสวนเงาะเพิ่น กำลังให้น้ำครับผมแบบงามเลยครับพี่น้องครับ แนมลงมาข้างล่างนะครับผม ช้ำใจดีนะครับแนมเขามาเห็น นี่พี่น้อง สวนเงาะเพิ่น20 กว่าปีครับ นี่ โอ้ ครับพี่น้องพายางเขาเบิ่งซื่อๆครับบ่มีหยังหลายครับเพื่อผู้ใดอยากเห็นต้นบักเงาะ นะครับ พี่น้องครับ ครับนี่ซ้ำนี้ก็เอาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับในพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวคลิปนี้มันจะกลายเป็นยาวเกินไป นะครับผมปีการให้น้ำเพิ่นป้าโถกระจายไกลแห้งเลยครับพี่น้องครับรัศมี4 เมตร5 เมตรได้เลยนะครับเด้อหัวเดียวครับผมเพียงหัวเดียวเท่านั้น